สวัสดีครับท่านผู้ชม ในวันนี้เราจะมาต่อสายไฟนะ ต่อสายไฟเป็นปลั๊กไดโวเนี่ย อันนี้สายไฟที่เรามีมา เราจะใส่ตัวนี้ เพราะสายไดโวสายเก่ามันสั้นไม่ถึง เนี่ยสายที่เรามีมานะก็ประมาณเมตรห้าสิบ ประมาณนี้ มันแล้วก็มีปลั๊กอยู่แล้วด้วย
มึงบ่ทันบ่ไหลด้นบ่ทันไม่ดีว่ะ
อันนี้สิเห็นไม่ร่นมันนี่แบบที่
ฮะแบบนี้บ่
แบบนี้ก็ได้
เออแบบนี้สิดีกว่าแบบเก่าอยู่
เออ
แต่ว่ามันบ่ยัง
แต่มันสิกระจายมาข้างนอกได้ป่ะเนี่ย
แต่มันแห้งมาดิ
เออ เห็นว่ามันมันตั้งเอียงมันลงมันออกทางเดียวเขาคันพุ่นไม่ออก
เออ มัน มันบ่เสมอกันเนาะ
เออ เอามาปรับฐานไม่บอกให้มันให้มันเสมอกันนะ
เดี๋ยวอันนี้ไปอุดหูนั่นไว้
เออเอาเอาไปไหมไปไหมไปอุดหูไว้
มันก็จะขึ้นนะจ๊ะ
นี่เราก็ถอดปลั๊กออกเลย
น่าจะซุป ไอ้นั่นซุปปลาค้ำมาปล่อย ปลาหมดเลยสี่ห้าตัว
ตัว มันตายก่อนมันมีอยู่ มันอยู่บ่อข้างนอก
โอ้ยนี่ใส่แค่ปลา
นี่ พอเราปอกเสร็จนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มา นี่เลย เนี่ย ปอกออกเลย ข้างนี้จะทองแดง ใช้กรรไกรหรือใช้มีดคัตเตอร์ก็ได้นะ แล้วก็หมุนหมุน แล้วก็ใส่ปลั๊กไขควงหมุนออกมา แหย่เข้าไป ขันให้แน่นพอมันเข้าขันให้แน่น ก็จะบีบแน่นเลย นี่ก็จะแหย่เข้าไป แบบนี้นะนี่ นี่ แล้วก็ขันไขควง ตัวนี้ให้แน่น
สายนี่เสียบเลยนะ
อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดตัวนั้นไม่มีไฟอ่ะ หรือว่าต้องมี นะ หรือว่ามีอยู่แล้วนะน่าจะมีแล้วผมว่า
คงจะมีอ่ะนะ
เออ
ไฟรั้วอะไรนี่ก็ต้องมีอย่างเงี้ย
พอเสร็จแล้วแล้วก็ ประกบฝาเข้าไปเลย
โอ้ยมีแน่นอนเลย
มีป่ะ
มีมีแน่นอน
แล้วก็ขันน็อตเข้าไป
รั้วกำแพง
ขันเข้าไป เนี่ย เราก็จะได้สายปลั๊กพ่วงหนึ่งเส้น นี่แบบนี้ ไปเราจะไปลองใส่ดู